ภายใต้โครงการจังหวัดคุณธรรมนะครับ แล้วก็ เป็นตัวแทนนะครับสำนักงานหม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติเขต 5 แข่งขันสาวไหมนะครับ การแข่งขันสาวไหมไทยพื้นบ้านระดับประเทศประจำปี 2566 ครับ
ค่ะลำดับถัดไปนะคะโรงเรียนบ้านชัฏหนองหมีนะคะกำลังจะเดินผ่านประลัมพิธีนะคะผู้บริหารนะคะนายปฐมพงษ์มุ่นพายค่ะรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษานะคะผู้ถือป้ายโรงเรียนนะคะเด็กชายปัญจพลมากกำและเด็กหญิงจันทการสิงห์ทองค่ะผู้ถือธงโรงเรียนนะคะเด็กชายจารุพัฒน์บุญมีดัมเมเยอร์ไม้หนึ่งนะคะเด็กชายอาทิตย์สดใสค่ะคอนเซปต์การจัดรูปขบวนพาเหรดนะคะชุดรีไซเคิลรณรงค์ยาเสพติดเศรษฐกิจพอเพียงลดขยะลดโลกร้อนค่ะสำหรับรางวัลเด่นและความภาคภูมิใจของโรงเรียนบ้านชัฏหนองหมีนะคะโรงเรียนดีน่าอยู่เด็กมีวินัยและใส่ใจคุณธรรมค่ะ ค่ะเป็น